อ่านให้ฟัง 10151 สรุปแนวคิดหน่วยตอนเรื่องและกิจกรรมท้ายเรื่องของเอกสารการสอนชุดวิชาไทยศึกษา
ฟังครบแล้ว 1 หน่วยใน 10 ข้อ ควรตอบคำถามให้ได้ 6-8 ข้อ ถ้าตอบได้ไม่ถึงควรกลับไปฟังใหม่ การอ่านให้ฟังนี้ใช้เพื่อให้นักศึกษาได้ฟังระหว่างรอรับหนังสือ หรือฟังเพื่อทบทวนเท่านั้น ดีที่สุดนักศึกษาจะต้องอ่านจากตำราฉบับเต็มค่ะ
หน่วยที่ 13 เทคโนโลยีไทย แนวคิดข้อที่ 1 มนุษย์เริ่มต้นการเรียนรู้จากธรรมชาติ และใช้ความรู้ทางธรรมชาติวิทยามาสร้างสรรค์เทคโนโลยีเป็นพื้นฐานของการประกอบกิจกรรมและวิถีชีวิต เมื่อพัฒนาความรู้เข้าสู่ยุควิทยาศาสตร์เทคโนโลยีได้เจริญก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว และเป็นสิ่งสะท้อนถึงแนวโน้มของสังคมนั้นๆด้วย ข้อที่ 2นับตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์สังคมไทยมีความรู้ธรรมชาติวิทยาในการสร้างสรรค์ด้านเทคโนโลยีระดับพื้นฐาน และมีพัฒนาต่อเนื่องมาจากสมัยสังคมจารีต และเมื่อไทยได้ก้าวสู่ความทันสมัยโดยมีตะวันตกเป็นต้นแบบในช่วงหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา จึงมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าสู่สังคมไทยอย่างมากและต่อเนื่อง ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำรงชีวิตของคนไทยในทุกระดับจนถึงปัจจุบัน ข้อที่ 3 เทคโนโลยีวิถีชีวิตไทยมีอยู่หลากหลาย ที่นับได้ว่าเป็นเทคโนโลยีเด่นได้แก่เทคโนโลยีการเกษตร เทคโนโลยีเภสัชยกรรม เทคโนโลยีชลประทาน และเทคโนโลยีการหลอมโลหะ เทคโนโลยีเหล่านี้บ่งบอกถึงภูมิปัญญาไทยที่พัฒนาต่อเนื่อง และปรับประยุกต์ใช้งานได้ดีขึ้นด้วยความรู้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ที่ 13.1 ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่ 13.1.1 ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์กิจกรรม 13.1.1 คำว่าธรรมชาติวิทยาและวิทยาศาสตร์ ตามความเข้าใจของนักศึกษาว่ามีความหมายเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร ตอบ ธรรมชาติวิทยาหมายถึง รูปแบบของความคิดที่พัฒนาจากการสังเกตธรรมชาติ จนสามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ วิทยาศาสตร์หมายถึง รูปแบบของความคิดที่นำไปสู่ความสามารถในการอธิบายโครงสร้างและพฤติกรรมของสิ่งต่างๆ ที่นอกเหนือจากปรากฏการณ์ธรรมชาติได้ด้วย เรื่องที่ 13.1.2 ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเทคโนโลยี กิจกรรม 13.1.2 เทคโนโลยีแบ่งได้เป็นกี่ระดับอะไรบ้าง ตอบ เทคโนโลยีแบ่งได้เป็น 3 ระดับ เทคโนโลยีระดับพื้นฐานที่แตกยอดมาจากเทคโนโลยีเหมาะสม เป็นการใช้ความรู้ที่สั่งสมมาจากการสังเกตธรรมชาติ เพื่อแก้ไขปัญหาปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต เทคโนโลยีระดับก้าวหน้า เป็นการสร้างสรรค์ด้วยสติปัญญาเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีจากระดับพื้นฐานโดยอาศัยความรู้ความเข้าใจในหลักทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีก้าวหน้าในระดับสูง เป็นการพัฒนาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ระดับสูง ซึ่งต้องอาศัยการค้นคว้าทดลองในห้องปฏิบัติการ ตอนที่ 13.2 บทบาทและความสำคัญของเทคโนโลยีในสังคมไทย เรื่องที่ 13.2.1 เทคโนโลยีในสมัยสังคมจารีตของไทย กิจกรรม 13.2.1 ข้อที่ 1 คนไทยเรียนรู้และพัฒนาเทคโนโลยีในสมัยสังคมจารีตด้วยวิธีใด ตอบ จากภูมิปัญญา และการรับวิทยาการภายนอกเข้ามาผสมผสาน ข้อที่ 2 เทคโนโลยีสมัยสังคมจารีตมีกี่ระดับ ยกตัวอย่างประกอบ ตอบ มี 2 ระดับ คือเทคโนโลยีพื้นฐาน อาจยกตัวอย่างง่ายๆ จากเครื่องมืออุปกรณ์ในการเกษตร และเทคโนโลยีก้าวหน้า ตัวอย่างเห็นได้จากเทคโนโลยีการก่อสร้าง เช่น ป้อมปราการถนนพระเมรุมาศ เป็นต้น 13.2.2 การรับเทคโนโลยีตะวันตก กิจกรรม 13.2.2 ข้อที่ 1 สิ่งใดเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญของชาติตะวันตกที่เข้ามาในเมืองไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ตอบ แสวงหาตลาดจำหน่ายและระบายสินค้า และแหล่งวัตถุดิบสำคัญในการผลิตสินค้า ข้อที่ 2 เทคโนโลยีตะวันตกที่สังคมไทยต้องการในระยะแรกๆ ได้แก่สิ่งใด ตอบ เทคโนโลยีด้านการแพทย์ เรื่องที่ 13.2.3 เทคโนโลยีสมัยใหม่ในสังคมไทย กิจกรรม 13.2.3 เทคโนโลยีสมัยใหม่มีความสำคัญต่อสังคมไทยอย่างไร ตอบ ทำให้สังคมไทยโดยเฉพาะสังคมเมืองมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ใช้ในชีวิตประจำวัน และการประกอบกิจกรรมต่างๆ ตอนที่ 13.3 เทคโนโลยีเด่นในวิถีชีวิตไทย เรื่องที่ 13.3.1 เทคโนโลยีการเกษตร กิจกรรม 13.3.1 ให้นักศึกษาระบุแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรของไทย ตอบ การพัฒนาแบบยั่งยืน พร้อมกับการรักษาทรัพยากรธรรมชาติด้วยเทคโนโลยีเหมาะสม เรื่องที่ 13.3.2 เทคโนโลยีเภสัชกรรม กิจกรรม 13.3.2 ข้อที่ 1 หลักสำคัญของทฤษฎีเภสัชยกรรมไทยประกอบด้วยสิ่งใดบ้าง ตอบ เภสัชวัตถุ สรรพคุณวัตถุ คณาเภสัช และเภสัชกรรม ข้อที่ 2 ให้นักศึกษาบอกชื่อของสมุนไพรที่รู้จักมา 5 ชื่อ ตอบ นักศึกษาลองสำรวจสมุนไพรที่รู้จักใกล้ตัว ซึ่งมีมากมาย เช่น ตะไคร้ ขิง มะกรูด ก้านพลู สมอพิมเสน เกสรดอกบัว เป็นต้น เรื่องที่ 13.3.3 เทคโนโลยีชลประทาน กิจกรรม 13.3.3 ระบบเหมืองฝายเป็นเทคโนโลยีชลประทานไทยที่มีความโดดเด่นในด้านใด ตอบ เป็นการสร้างสรรค์จากภูมิปัญญา และเป็นการวางระบบดูแล และการใช้ทรัพยากรน้ำร่วมกันในชุมชนและระหว่างชุมชน เรื่องที่ 13.3.4 เทคโนโลยีการหล่อโลหะ 13.3.4 ข้อที่ 1 สำริดเป็นการผสมระหว่างโลหะประเภทใด ตอบ ทองแดงกับดีบุก ข้อที่ 2 หลักฐานของเครื่องมือเครื่องใช้เหล็กที่เก่าที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่ใด ตอบ แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี ข้อที่ 3 ยุคทองของงานหล่อประติมากรรมอยู่ในสมัยใด ตอบ สุโขทัย